เพลงช่วยดึงคุยเดือดนะ
รุ่นช่วยละจุด
ไม่รู้
ยู่ยิ่งกว่า
ไอ้ชู้
ม่วนนันการเพลงเลย
รุ่นแล้ว
อย่ามาอย่ามา
ประมาณขึ้นกรอบเพลง
เอา โอ้หาย
เป็นหน้าหัว
เฮ้เฮ้เฮ้ เอานั่งเอานั่ง นั่งเลยสิ
เมื่อยเด้เสียเอ้ยดึงเมียงนะจ้าเจ้าหัว
จะขึ้นมาคือชอบเพลงเพชรตลอด
อืมอืมอืม อืม
ชอบเพลงเพชรเลย
อันมาบ้านนี่แหละ
ถึงมาแบบนี้
คือสมอนเป็นพุทธอยู่ชื่อมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขันสาย
เอามาแล้ว
ลมป่องเด้อ ปกป้องภาษาไทยว่าจังได
โอเค
ยานจะปกป้องนะ
ไปยังคือห้อง
อย่าไปล่ะ
ฮะ
ไปยังคือห้อง
แน่เออแบบนี้ไปเข้า
ตะยะ ตะยะ
เพราะตะยาหน้าตะยามุด
ตะยะตะยะ
แล้วว่าตายางเลยตายางตายางหนึ่งนะ
ตะยะ
ย่างตะยา
อันอันที่ เอาคำคำสุดท้ายว่าตาซาดู
มันเจ็บเลยนวลเด้อ
คำสุดท้ายว่าตาซา
คำสุดท้าย
ห้อง ห้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ห้องว้าวเบิ้ง สลูตัวฮอฮูละห้องมันห้อง
ห้อง
เออ
เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่ครอบครัวดิเอาไปรูปเลยนี่
แม่นบ่
ห้องเป็นห้อง ห้อยเล่นแหละรีบไก่
ถ่ายรูปครอบครัว
น้องกู๊ด สาวลาวบ้านนากอกเมืองมหาไซ bye bye หน่อย bye bye หน่อย
บึงนานา
<laughs> แล้วเวลากู๊ด bye bye นะมันจะเก่งคอนิดนึง
มันเป็น character
character character อันไหน bye bye ใหม่ bye bye ใหม่ อ่าอันนี้ปกติ <laughs> แซวนิดนึงปกติเลย อืม
ห้อง
อืมหอมมากน่ากิน
แล้วเฮ็ดต้องเฮ็ดหน้าแบบหน้า หน้าผีหลอกนะเฮ็ดแอปแต่ว่า คือแบบหน้าตาเปลี่ยนนะ
ไปนุ่งเครื่องไป
โอ้โหมีนะ
เขาก็หัว
เดี๋ยวเข้ากล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึง
เราไปดูนะ
อืมยังไม่ยังคิดมันโดนยังคิด
หน้าผี
นั่งเลยพอละเอียดเลย บอกว่าบอกให้น้อง
เอ้ย
น้องน้อง โอ้เขาละ
น้องนั่งหันหลังเลยนะ เขินไหมกุ๊ดเขินไหม เขินอยู่ เดี๋ยวเจ้าก็ชิน
มาแม่ มาไหม
แล้วนะ
เอาโจะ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 
นี่นี่นี่
เป็นอะไรอีแม่อยู่เฮือนบ่ได้โทรหาเราบ่ ฮะ
ไปหาลูกชุก
อ้าวอีแม่กับลูกเจ้าเป็นอะไร
ไม่ตีชอบลุงซุ่มช่วงรอดเมื่อกี้สมัครไปเลยพี่
สบายดีอยู่บ่
ลูกมันจะเพื่อกันมึงที่ฮะ เพื่อกันมึง
ใครจะเพิ่นแบบแข็งแห้งเนาะ
เด้เสือเสือขาวซ้ำติดสติ๊ก
ใครจะเพิ่นแข็งแห้ง
นอนแล้ววะ
อยู่น้ำลาน อยู่เลี้ยงลาน
เด็กคือดีน่าเยี่ยมเหมือน จะมาคือเสือ
อืม ดีแหละ ดีกว่า ดีกว่าเป็นคนควง มีแต่เน้นด่าทงนี่เลยนะทง
นางเพชร ลงนางเพชรทุกวันแล้วแบบจะตาย
ดีกว่าคืนนางเพชรมณีสิคะ
เรื่องการเบอร์
โตเป็นมาค่ะมีใจ
มึงเห็นไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ป้าสมุนซอยเลย
ตับ มากระปุ่นมากระดาตับ
เอ้า ฮะ
ตับพอดีอีกนะ มานวลเรื่องนวลสมอง เออสักทีแหละ
นี่
หน้าเป็นฝ้าแต่จิตใจงามก็โอเคละ
นะ
จับเจ้าอะ
ขนาดเป็นฝ้านี่หน้าเป็นฝ้านี่ใส่ยังเสียนโอ้โห
คือพอมันเลยไม่ได้บอก
อันตรายมาก
ผมอยู่ผิดเลย
โอ้เสียบตาเลย
ภาษาคุณพ่อว่าแบบ ลูกพ่อว่า
น่ารัก
แต่พ่อ
นานาด้วยนานา
แต่พ่อก็น่ารักเลยถ้าพ่อยิ้มเสียก็ดีอยู่ บ่อำนวยความสะดวกให้ลูกเลย เบิ่งลูกแม่
เป็นน้อง
น่ารักจะตาย
วอต ทำตัวให้น่ารักเนาะ
เดี๋ยว
เผื่อจะมีคนมา
ทำไมนี่ไม่เห็นตัวไหนบ้าง
ร้อนป่ะ
โอ้ย
ร้อน
ก็เฮาเป็นพี่น้องกันเนาะมันก็มียาม
แต่
และทุกทุก
แต่
กันฟังเลย
ทนได้ เพื่อจะทำหมูทอดให้พี่กิน
บ่ลืมเราใครสิไปลืม คนทั้งคนเนาะใครจะลืม
เอ้าเอาสิ
อืม
โคเปียได้
คนทั้งคนใครสิลืมได้ง่าย
เออไอ้เป็นคนเฮ็ดเลย ที่กูไก่มือชุดเดี๋ยวมือไก่ชุดเลย
เวลาจะลงนะ
น่ารัก
ๆดีใจจังเลยอยากไปสามเหลี่ยมจังเลยพี่ โอ้
สวยเนาะ
อยากไปโบแก้วจังเลยบอกไอ้นี่
นี่ทิ้งดู อืม
สวยจังเลย สุดยอดไปเลย เยี่ยม
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน พ่อแม่ลูก
ลูกเคยจะพา
อยู่ท้องน้ำผมตากันโอ้แม่ลูก ไอ้กูดหันมามองหน้าเลย
นี่ไงพี่
อะไรวะ
ลูกไอ้นี่ไง
สตัดกรอบแต่แต่หนังมันอ่ะทอดทอดทอดให้กรอบเด้อมาคุณกูด
เออ ไม่เป็นไรหรอกนิ่มๆก็กินได้ฝีมือกู๊ดอะพี่กินได้หมดแหละ
เออ
เออไม่ใช่หิวข้าวแล้ว อืม ใกล้สุกยังกู๊ด
ใจแล้ว
ใกล้แล้วนะ ระหว่างสุกกับไหม้นี่เส้นบางๆเลยนะ อืม
ห้าสิบห้าสิบอยู่นำกันนะ
อุ้ย อืม
ไอ้บุญมีเนาะเราจนบ่เชื่อใจค่อยเลย
อ่า นี่ส่วนไหนมันเนี่ยเนื้อมันเหรอ สามชั้น
เปลี่ยนนะ
สามชั้น โอ้ย
กำลังย่าง
น้องแบบเอาน้ำมันมันแบบ แบบเขาเรียกอะไรเอากับพวกกระเทียมเจียวราดๆหน่อยด้วย พี่มัก บอกต้องให้มันเสด็จน้ำมันด้วยเอาน้ำมันไปด้วย
ข้างนี้ก็แต่ว่าคือ
น้ำมันหมูมันอร่อย
ผมแดงอยู่ข้างหลัง
อุ้ย นุ่น นุ่น น้ำมันหมูนี่เอาไปไหนต่อเนี่ย เก็บเก็บไว้ใช่ไหม
ไม่จะทอดไอ้เนี่ย
ใส่น้ำแข็งกินต่อ
ไม่ถ้าเหลือแล้วไงทอดไอ้เก็บไว้นะมันดีนะน้ำมันหมูเนี่ย
นี่หัวลงแล้วรูปนี่
โอ้อ๋อเดี๋ยวทอดไอ้พวกกระเทียมหอมอะไรอีกใช่ไหม โอ้ลองเอา
เจ้าเอามาเจ้าเอาให้เด้อ
ที่เป็น คน
อืม อืม ปาดเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ดีหลบทันเฉียดนิดเดียว อืม
ฮะ
โอเคครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของ
ถ่ายรูปยังไง
การเดินทางครับมีโอกาสได้มากินข้าวบ้านน้องนะครับ น้องกู๊ดนี่ทำหมูทอดให้กิน
ก็ย้อนว่า
นะ
ก็ย้อนว่าเจ้าว่าสิเฮ็ดเฮ็ดเครื่องเฮ็ดของเฮ็ดเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังแล้วข่อยก็เลยเพราะว่าข่อยก็บ่มั่นใจข่อยเลย
นี่ ทอดฟืนเนี่ยหอมมากนะหมูทอดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ แซ่บเนาะทอดกับฟืนเนาะหมูทอดนะ เจ้าก็ต้องบอกแซ่บเดี๋ยวเจ้าคนทอดถ้าเจ้าไม่บอกไม่แซ่บนี่ไม่ได้นะเจ้าคนทอด เออแซ่บไหม <laughs> น้องบอกว่าไงไหมยังไม่ได้ชิม
ถูกต้องแล้ว
<laughs> ระวัง